สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ามีบรรดาเหล่านักการทูตชาติตะวันตกหลายคนที่ระบุว่าการรุกคืบล่าสุดของกองกำลังรัสเซียในดอนบาสทำให้การเจรจายุติความขัดแย้งในยูเครนนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดคือภาวะชะงักงันอย่างต่อเนื่องบนภาคพื้นดินที่ทำให้รัสเซียมีโอกาสจะได้รับชัยชนะไม่น้อยทั้งนี้เหล่านักการทูตนั้นเน้นย้ำถึงความปรารถนาและความเร่งด่วนของการเจรจาสันติภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อประโยชน์ของยูเครนเองเพราะในมุมมองของพวกเขานั้นยูเครนได้รับเอกราชไปแล้วและการสละดินแดนบางส่วนก็ดูเหมือนจะเป็นราคาเล็กน้อยที่จะต้องจ่ายไปบ้างในจดหมายระบุด้วยว่าสหรัฐควรเริ่มเจรจากับรัสเซียเกี่ยวกับข้อตกลงด้านความมั่นคงฉบับใหม่ซึ่งจะปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงที่ถูกต้องของทั้งยูเครนและรัสเซียจากนั้นการประกาศเจรจาดังกล่าวควรตามมาด้วยการหยุดยิงในยูเครนที่มีกำหนดเวลาทันทีโดยการหยุดยิงจะทำให้ผู้นำรัสเซียและยูเครนสามารถเจรจากันได้อย่างเป็นรูปธรรมและสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นทั้งนี้บรรดาผู้นำโลกควรริเริ่มหรือสนับสนุนความคิดดังกล่าวเพราะยิ่งสงครามยืดเยื้อออกไปนานเท่าไหร่ยูเครนมีแนวโน้มที่จะเสียดินแดนมากขึ้นเท่านั้นนะครับรวมถึงแรงกดดันให้ยกระดับไปสู่ระดับนิวเคลียร์ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยยิ่งเจรจาสันติภาพได้เร็วเท่าไหร่ชีวิตผู้คนก็จะได้รับการช่วยเหลือมากขึ้นเท่านั้นการฟื้นฟูยูเครนก็จะเริ่มต้นเร็วขึ้นเท่านั้นโลกก็สามารถดึงตัวเองกลับมาจากจุดวิกฤตที่อันตรายได้เร็วขึ้นด้วย สำหรับจดหมายดังกล่าวได้ลงนามโดยโรเบิร์ตสกีเลวสกี้สมาชิกสภาขุนนางอังกฤษแอนโทนีเบรนตันอดีตเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำรัสเซียโทมัสฟาซีนักเขียนคอลัมนิสต์อนาตอนลีเวนผู้อำนวยการโครงการยูเรเซียที่สถาบันควินซี่ในกรุงวอชิงตันของสหรัฐอเมริกาแจ็คแม็กล็อกอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำสหภาพโซเวียตริชาร์ดซักวาศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยแคนและอดีตเจ้าหน้าที่สถานทูตอังกฤษประจำรัสเซียขณะเดียวกันทางด้านมิคาอิลโปโดยักที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่านายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานของฮังการีแม้จะเดินทางเยือนทั้งยูเครนรัสเซียทันทีที่รับหน้าที่ประธานแบบหมุนเวียนของสหภาพยุโรปแต่วิกเตอร์ออร์บานไม่เข้าใจธรรมชาติของความขัดแย้งในยูเครนและไม่สามารถทำหน้าที่เป็นคนกลางได้มีเพียงสหภาพยุโรปจีนหรือสหรัฐเท่านั้นที่สามารถทำหน้าที่เป็นคนกลางได้โดยวิกเตอร์ออร์บานนั้นไม่ได้รับมอบหมายจากสหภาพยุโรปให้ทำหน้าที่ดังกล่าวและฮังการีก็ไม่มีเครื่องมือในการที่จะสร้างอิทธิพลต่อกระบวนการเจรจาในระดับโลกด้วย ทั้งนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้กล่าวระหว่างการเยือนโปแลนด์ว่ามีเพียงพันธมิตรที่แข็งแกร่งและจริงจังเท่านั้นที่สามารถทำหน้าที่เป็นคนกลางได้โดยประเทศนั้นต้องมีเศรษฐกิจที่ทรงอิทธิพลต่อรัสเซียหรือไม่รัสเซียและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินต้องพึ่งพาหรือไม่ก็ต้องมีกองทัพที่แข็งแกร่งมากที่จะทำให้ปูตินนั้นเกิดความกลัวได้ซึ่งประเทศแบบนี้ในโลกมีอยู่ไม่มากตนคิดว่าสหรัฐและจีนและสหภาพยุโรปที่หมายถึงประเทศในเครือทั้งหมดจะทำให้ภารกิจเหล่านี้มันเป็นไปได้จริงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจ ที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ